เจ้าก็รู้สึกเศร้าแบบเหงาแฮง แบบเฮามาพี้ก็แบบนึกภาพเนาะ ก็แม่เฒ่าเสียไปแล้ว แล้วหมาก็มาเสียอีก แล้วก็เฮาก็บ่มีผู้ใดแบบอยู่สวนนำเฮาเลย แบบนี้แหละ บ่มีลูกเขยอยู่เฮือนจำเป็นพี่น้อง ทุกอย่างคือเฮาต้องเฮ็ดด้วยตัวเองเนาะ <laughs> สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ พี่น้อง มื้อนี้กะนุ่นกะอยู่สวนคือเก่าเนาะ บ่ได้ไปไส มื้อนี้นุ่นกะสิพาพี่น้องมาเบิ่งกิจวัตรยามแลงของนุ่นอีกมื้อหนึ่งว่า นอกจากเกือเป็ดเกือไก่ เลี้ยงหมูเลี้ยงหยังแล้ว นุ่นเฮ็ดหยังแด่อยู่สวนเนาะ ตอนแลงแบบนี้คือคันว่าเฮาเกือเป็ดเกือไก่แล้ว แล้วก็มื้อนี้นุ่นก็สิพาพี่น้องหั้นน่ะ ไปบกสวนผักเนาะ ไปเฮ็ดสวน เพราะว่าแน่นอนอยู่แล้ว ยามนี้ก็จะเป็นยามแล้งเนาะ ผักหมี่สีไคอยู่ตลาดนี่แพงๆ เนาะ เฮาก็ต้องได้ปลูกพอกุ้มอยู่กุ้มกิน เป็นของครอบครัวเฮาเนาะ ถึงว่าบ่ได้แจกยายได้ขาย เฮาก็ต้องได้กินอยู่เฮือนหั้นก็ถือว่าดีแล้วหั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามแลงอยู่สวนของนุ่นเองเนาะพี่น้อง นี่ก็จะประมาณนี้เลยพี่น้อง อากาศก็ยามแลงแบบนี้ก็เริ่มอยากหนาวเข้ามาแล้วเนาะ แต่ว่าเฮาสิไปบกสวน เฮาก็ต้องนุ่งเครื่องสั้นแบบนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องหั้นไปบกสวนแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้คืออุปกรณ์ของเฮาก็จะเป็นข้อบกเนาะ เฮาสิไปบกสวนบ่อนที่แบบว่าอีแม่สิมาหว่านผักกาดเนาะ หว่านผักกาดผักชีต่างๆ หั้นแหละ แต่ว่าผักบัวหั้นเฮาก็มีปลูกอยู่ตั้งแต่ปีกายหั้น กะบางมื้อก็หดน้ำ บางมื้อก็บ่หดน้ำ แต่ว่ามันก็ยังมีพอได้กินจนฮอดปีนี้เนาะ จนเกือบว่าสิหมดปีแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเฮาก็สิได้ไปซ่อมแปลงนานผักของเฮาให้มันเป็นนานดีคักๆ ก่อน เพราะว่าเฮาช่วงก่อนนี่เฮาบ่ได้หดสวน แล้วบัดนี้งัวก็มาเข้า หมูมา เป็ดไก่อะไรทำไมเนาะ เข้าไปแบบสวนผักเฮา ยังเหลือแต่ผักบัวที่แบบว่า อันโตไก่มันบ่มักกินเนาะ โตไก่บ่ตอดบ่หยังหั้นนะ แต่ว่ามันก็เขี่ยดิน แต่ว่าก็ยังเหลือเล็กๆ น้อยๆ พอแต่เฮาอันจิปรุงแต่งอาหารแต่ละมื้อหั้นนะเนาะ เฮาก็บ่ได้ซื้อ แล้วก็เฮาก็ได้มาเอาอยู่สวนอยู่นี่ แต่ตอนนี้คือนุ่นก็สิพาพี่น้องไปบกสวนผักเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือเฮาสิมาหว่านนั่นผักกาดของเฮาเนาะ ยามนี้คือเฮาหว่านแล้วก็ส่วนหลายมักบ่ได้หดตอนเช้า แต่ว่าบ่ได้หดเพราะว่ามันมีหมอกหนัก แต่ว่าคันว่าเฮาบ่หดแล้วเฮ็ดให้ผักตาย คันว่าหมอกมันตกหลายๆ หั้นนะ แต่ว่าสิเป็นแนวใดกัน เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องไปสำรวจกวดกาเบิ่งนานผักของเฮาก่อนเนาะ ว่ามันเป็นแนวใดแล้วเดี๋ยวนี้หั้นเนาะ ไปกันเลยเนาะ พี่น้องบรรยากาศยามแลงเนาะ ตะเว็นใกล้ๆแบบสิตกดินแท้ๆแล้ว อยากเย็นหน่อยนึงแล้วเนาะพี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็ย่างมา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวของเฮาแด่เนาะพี่น้อง ว่างัวหั่นเป็นงัวที่แห่ แล้วก็อีพ่อก็ได้จับขังปะไว้โตหนึ่งเนาะ โตแม่ เพื่อให้ลูกสองสามโตหั่นกลับมานี่เนาะ ลูกหั่นยังจับบ่ได้ พู้นยังอยู่ภูพู้นเนาะ ยังเลาะตามภูพู้น นี่ ฮะ เว้าบ่แล้ว โตหนึ่งออกไปแล้วเรียบร้อย โอ้ บ่แม่นได๋ มันโตที่เฮาจะจับหั่นมันเข้ามา แล้วมันก็แล่นออกไปนี่ นี่ โตนั่นมันนอนอยู่หั่น โอ้โห โตที่แห่ที่สุดเลยแหละหั่น โอ้ เกือ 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 โอ้ย เว้าเกือเกือพู้น ปิ้วไปพู้นแล้ว นี่เนาะ เกือ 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 นี่พี่น้อง โตนี้ก็คืออีพ่อจับปะไว้เนาะ อีพ่อจับปะไว้เพราะว่ามันแห่เกินไปหั่นน่ะ นี่ จับปะไว้ โตใหญ่แล้วก็ โอ้ มันหิวน้ำบ่เนาะ บ่ไปเบิ่งหมอ เพราะว่ามันแห่น่ะ โตนี้ป้อโหดสุดเด้อ แล่นทังก็เป็นได้ แล้วก็เดี๋ยวสิให้อีพ่อเป็นคนมาเบิ่งเนาะ ตอนค่ำอีพ่อมานอนอยู่พี้ มื้อนี้ก็น่าจะบ่ได้นอนแล้ว เพราะว่ามีงัวสี่โตที่อีพ่อจับได้แต่สามโต โตหนึ่งมัดอยู่ลุ่ม แล้วก็ยังโตหนึ่งหั่นแบบแห่หนีตามป่าเนาะ แล้วก็เฮาก็จับบ่ได้ แล้วก็มีแต่ว่าถ้าแบบมันมาเอง เพราะว่าแม่ฮ้องจั่งนี้เนาะ อันนี้โตนี้หั่นน่ะ เฮาสิเอาไปขายพี่น้อง แต่ว่าถ้ามันครบสามโตก่อน เพราะว่าคันว่าเฮาเลี้ยงปะไว้ก็คือมันลำบากเฮาหั่นน่ะ ตอนสิจับยามใดคือเฮาจับบ่ได้เนาะ เฮาต้องได้แล่นพาพี่น้องเด้เป็นห้าหกคนเป็น 10 คนน่ะ ไปนำงัวโตเดียวหั่นน่ะ แล้วก็มันก็ยุ่งเฮาเอา ก็เลยแบบว่าตัดสินใจสิขายเนาะ แต่ก็เสียดายอยู่ แต่ก็จำเป็นเนาะ เพราะว่ายามนี้ก็คือบ่มีหญ้าให้มันกินแล้ว เป็นยามแห้งแล้งเข้าฤดูหนาวเนาะ ก็เริ่มแบบหญ้าก็เริ่มตายหั่นน่ะ นี่ ตามนี้ก็คือแบบเป็นแนวนี้หมดเนาะ แบบลวดแบบนี้ก็เลยได้ขายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องไปบุกสวนของเฮาเนาะ มาลมกับงัวอยู่ นี่มันแล่นหนีเฮาพู้น ป้าด เพิ่นสิจับตัวเอง โอ้ งัวนี่หนักเด้อ <laughs> อยากหัวตากล้องอยู่ <laughs> ถ่ายคลิปพลาด <laughs> นี่เนาะ สภาพสวนเฮา <laughs> พังเลย งัวทังเนาะ สวนอันนั้น แต่ว่าบ่เป็นหยัง เฮาก็สิยังสิแปลงเนาะ นี่คู่หูของเฮาก็มาเนาะ เดี๋ยวนุ่นสิเว้าเรื่อง มีเรื่องสิเว้าให้พี่น้องฟัง นี่ เมียว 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 นี่ ยังเหลือตัวนี้เนาะพี่น้อง นุ่นสิมาเว้าข่าวฮ้ายให้พี่น้องฟังว่า หมาที่แบบเป็นคู่หูของเฮาอยู่นี่หั้นเนาะ แบบว่าหลังจากที่นุ่นไปทัวร์กลับมาเนาะ แล้วยังเห็นหมาอยู่หั้น แต่ว่าหลังจาก 3-4 มื้อต่อมาเนาะ หมาก็หายไปเลย จักอันเขาจับฆ่าหรือว่าแบบจักมันไปหรือว่าแบบเป็นแนวใดก็บ่ฮู้เลยพี่น้อง แบบบ่ฮู้สาเหตุเลย ฮู้แต่ว่าเสียแล้วก็ไปซอกอยู่ไสก็บ่เห็นเนาะ รู้สึกเศร้าแบบว่า ตั้งแต่เฮาอยู่นำกันประมาณจักปีวะ ได้ประมาณ 5-6 ปีพู้นที่แบบอยู่นำหมาตัวนั้นหั้นน่ะ แบบเฮาเลี้ยงคือแบบเป็นคนในครอบครัวของเฮา แบบโตบักใหญ่ๆ ส่ำโตนุ่นพู้นน่ะ แล้วอยู่ๆ แล้วก็เสียแบบบ่มีสาเหตุเลย ตอนนี้คือแบบหายไปไสก็บ่ฮู้เลย บ่ได้กลับมา โอ๊ย บ่ได้กลับมาอันสวนนี่ได้ประมาณ 6 มื้อ 7 มื้อแล้ว ตอนนี้คือตอนนั้นทำอิดมันหายประมาณ 2-3 มื้อ เฮาก็ซอก แต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาซอกเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิไปซอกบ่อนใดหั้นน่ะ เพราะว่าบ่เห็น บ่ฮู้ต้นปลายสาเหตุ จักมันเสียเอง หรือว่าคนอื่นลัก หรือว่ามันตายก็บ่ฮู้เลยเนาะ ตอนนั้นหั้นนุ่นก็ให้อันน้องชายนุ่นไปซอกอยู่แถวป่าแก่แถวนี้หั้นน่ะ เพราะว่าย้านแบบอันโตหมาคนอื่นหั้นมาขบมันหลาย แล้วมันติดเชื้อแบบติดอันแม่นหยังเขาว่า ติดวอบ่ ติดพยาธิหั้นนะ แล้วมันช้ำในตายเองบ่ แล้วก็ย้านสิเป็นแนวนั้นแด่ แล้วก็เลยแบบพากันไปซอกก็บ่เห็นเนาะ ก็ตอนนี้คือแบบอยู่เฮือนนี่ก็เศร้าพี่น้อง บ่มีหมา มีแต่แมวตัวเดียวที่แบบอยู่นี่เนาะ แล้วก็เฮาก็เลี้ยงอีกโต โตยังน้อยอยู่เฮือน แต่ว่ายังบ่ได้เอามาพี้เทื่อ แต่ก็รู้สึกเศร้าแบบเหงาแฮง แบบเฮามาพี้ก็แบบนึกภาพเนาะ ก็แม่เฒ่าเสียไปแล้ว แล้วเสียไปบ่โดนเนาะ แบบประมาณ 5-6 เดือน แล้วบัดนี้หมาก็มาเสียอีก แล้วก็เฮาก็บ่มีผู้ใดแบบอยู่สวนนำเฮาเลย แบบว่านุ่นมาสวนก็เหงาจั่งนี้แหละ อยู่ก็อยู่กันสองคน ปกติเฮามาก็มีกันสามคนสี่คนเนาะ สี่ทั้งหมา ห้าแมวจั่งนั้นเนาะ แล้วก็มีเป็ดไก่ สิ่งต่างๆ เนาะ ไก่แม่นหยังก็ตาย มันมีสิ่งลุกเร้าหลายแนวเนาะ เกิดขึ้นในชีวิตของเฮาเนาะ เฮาก็บ่คาดคิด อันนี้มันสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เฮาก็ต้องได้ทำใจเนาะ แล้วก็ตอนนี้คือเฮาก็ต้องได้สร้างมันใหม่ คือสวนผักแนวนี้เนาะ อันช่วงก่อนมันก็ยังดียังงามนี่ พี่น้องสังเกตแบบนี้ <laughs> ฤดูแล้งมันก็แห้งแบบนี้ แล้วก็บวกแบบงัวเข้ามาเหยียบอีก แล้วก็นุ่นหั้นว่าสิบกหนานใหม่ เพราะว่าสิได้ซ่อมแปลงให้มัน งามคืนคือเก่าหั้นนะ สิได้ตัดอันแม่ก็นี่ตัดใบมันอยู่เทิงนี่แล้วก็เอาแบบกกเอาหากมันนี่นะปลูกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้คือนุ่นก็ล้มพี่น้องหลายพูดแล้ว นี่เนาะเฮาก็สิเริ่มบกเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันเฮาบกนี่จิว่าเป็นหยังคือบกอันทั้งหญ้านี่เนาะ นุ่นจิบกปะไว้เพราะว่าอันนุ่นจิบกปะไว้ประมาณ 2 มื้อถึง 3 มื้อเนาะ เพราะว่ามันหญ้าตายแล้วก็ดินมันแห้งดี แล้วก็เฮาก็จะมาอนามัยอีกรอบนึงเนาะ อนามัยอีกรอบนึงแล้วก็เฮาก็สิรดน้ำปลูกผักเนาะ กิจวัตรประจำวันยามแลงของเฮาเนาะ เฮาเฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็มานึ่งข้าวถิ่มไว้ แล้วก็เฮาก็เฮ็ดนี่เลยแหละ โอ้ เขาบกมันบ่ได้ติ เขาบกเฮานี่นะ นี่แหละ บ่มีลูกเขยอยู่เฮือนจำเป็นพี่น้อง ทุกอย่างคือเฮาต้องเฮ็ดด้วยตัวเองเนาะ <laughs> ต้องมีไม้แนบอยู่นี่จึงโอเคได้ ไคแต่ว่ามันบ่อนอันสวนเก่าที่เฮาบกไปแล้วหั้นนะ มันก็ค่อนข้างบ่แข็งหลาย <laughs> นี่ บกไปเรื่อยๆเนาะ มื้อนี้ว่าสิตั้งใจว่าสิมาบกหนานนี่กับหนานนี่หนานนี่เนาะ สามหนาน เพราะว่าหนานอื่นหั้นมันยังมีผักบั่วอยู่ แต่ว่ามื้อใดที่แบบว่าเฮาสิมาแปลงสวนแท้ๆ เฮาจึงจะได้โลกผักบั่วนี่ไปซ่อมปลูกใหม่อีกเนาะ เพราะว่าอันตัวเก่านี่มัน ถ้าว่าเฮาโลกเดี๋ยวนี้เฮาบ่อันปลูกเทื่อนะ มันสิตายไปเลย มันสิแห้งไป โอ้ย กว่าสิแล้วเนาะพี่น้อง ว้า สิบกสามหนานสิรอดไหมเนี่ย ทีนี้อีแม่ลาวมาเฮ็ดสวนผักตลอด อีดูเพิ่นเด้เนาะ เพิ่นมันนี่ มาแปลงบ่อนเหยียบนี่ บ่อนเฮาเหยียบเมื่อกี้ นี่พี่น้อง เมื่อกี้กะตอนนั้น กี้กะมาทำอิดหั้น มาเก็บอันผักกาดหน่อยหนึ่งแล้ว มาเก็บปะนี่เนาะ ว่าสิให้อีแม่ลองเฮ็ดอันผักกาดส้ม ผักกาดหยังก็สิได้ฮู้ เพราะว่าเพิ่นว่าหว่านถิ่มไว้ตอนช่วงก่อนนี่ แล้วก็น้องชายมานอนอยู่พี้ก็บ่ฮดจักเทื่อ แล้วก็เฮาก็ถิ่มไว้อยู่นี่ มันกลายเป็นผักกาดขมหั้นนะ ผักกาดขมแล้วเฮาไปเฮ็ดอันผักกาดส้มนี่แซ่บอยู่เนาะ แต่ว่าตอนนี้คือน้องดาสิพาพี่น้องมาเอาก่อน อยู่หนานผักแถวนี้ ส่วนหลายหั้นแม่นอัน พี่น้อง งัวเหยียบนะ งัวเหยียบแด่ แล้วก็ไก่ตอดกินแด่ มายุมายะเนาะ ก็บ่มีหลายแล้ว อันนั้นผักกาดซ้อมเนาะ จนออกดอกหมดแล้ว เฮาก็สิมาเอาแบบนี้เลย อันนี้ผักกาดซ้อมเป็นแบบนี้นี่ กินก็แซ่บเด้อ ผักกาดซ้อมนี่ มาเก็บแบบนี้เลย นี่เนาะ โอ้ย อันนี้มันผักบั่วของเฮาเนาะ ผักบั่วที่แบบมันแก่ แล้วก็นุ่นว่าสิลองเก็บเอาไปตากเบิ่ง อุ๊ย ตกแล้ว มันก็เห็นแก่นอยู่เด้ ทำอิดนุ่นว่าผักบั่วมันเกิดแก่นอยู่ไสนี่ ถึงน้อยๆ ดำๆ อยู่ข้างกลางนี่เนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาบุกสวนอันนี้ตื่ม ป้าโธ่ นี่ผักกาดของเฮา ได้อยู่เนาะ ผักกาด เฮ็ดผักกาดส้ม เดี๋ยวนุ่นก็สิมาบุกสวนเริ่มต้นอยู่พี้แหละพี่น้องเนาะ ตอนนี้สิมาบุกสวนก่อน มาถ่ายคลิปเดี๋ยวสิมืดพี่น้อง เดี๋ยวนุ่นก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นกับตากล้องของเฮาตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ตากล้องของเฮาบุกสวนเนาะ เพราะว่าเมาแต่ยืนอยู่เนาะ บ่ได้ ต้องได้ช่วยกันเด้อ